วัตถุมงคลที่แรงทางด้านเสน่ห์กามราคะสุดๆ คือชุดเสพกามสวาทประกอบด้วยมนต์สวาทซึ่งคือลูกสวาทตามเคล็ดนะแช่น้ำมันครู มหาเสน่ห์แบบนี้นะ จารย์อักขระเอาไว้และ สีผึ้งที่แรงสุดๆเหลือเกินหลายคนถามหาแล้วก็มีโอกาสจะได้ครอบครองวันนี้แหละ นั่นคือสีผึ้งพรายเสพกามซึ่งฝังตะกรุด9โลกีเงินแท้ฝังชิ้นอาถรรพ์และฝังเม็ดยาแฝดเอาไว้ทำไมคู่นี้จึงเป็นคู่ที่แรงที่สุด เพราะว่าสุดยอดของสีผึ้งพรายเสพกามนั้นน่ะ จะเป็นสีผึ้งที่มีองค์ประกอบ 3 ด้าน ด้านแรกคือการปลุกเสกจากมวลสารที่รวบรวมมายาวนานร่วม 10 ปี ด้านที่2นะสีผึ้งพรายเสพกามตลับนี้นะซึ่งน้อยคนจะได้เห็นจะได้ครอบครองเนี่ยจะมีผงพรายซึ่งจะมีจิตวิญญาณของพรายที่ช่วยดึงเอาจิตใจ ของคนที่พบเจอพูดคุยกับเราเนี่ยนะ รู้สึกว่าหลงไหลในกามราคะสุดๆแต้มเจิมที่หน้าอกเพราะว่าหน้าอกอยู่ใกล้กับจุดหัวใจแต้มเจิมที่หน้าท้องเพราะว่าเป็นจุดทางเพศ และฝังตะกรุด9โลกีตะกรุด9โลกีเนี่ยนะที่ฝังลงในสีผึ้งพรายเสพกามตลับนี้เนี่ยเป็นตะกรุดที่ลงอักขระคาถาณ9โลกีเหมือนคนที่เดินทางมาลงพิธีกรรมด้วยตนเองเลยใครเดินทางมาลงณ9โลกีไม่ได้ให้ใช้สีผึ้งตลับนี้ที่สำคัญคือสีผึ้งนี้ใช้ได้ยาวนานมากแต้มหน้าอกกับหน้าท้องจะมีเสน่ห์มีจิตที่ผูกพันกับเราอาจารย์ฝังทั้งผงพรายและชิ้นอาถรรพ์เอาไว้สุดท้ายอาจารย์ฝังเม็ดยาแฝดดำซึ่งเดิมเนี่ยยาแฝดดำชื่อบอกอยู่แล้วว่าแฝดโดนเข้าไปเนี่ย หลงไหลคลั่งไคล้อย่างกับเป็นแฝดมันไม่ยอมไปไหนไม่ยอมห่างไกลเลยทีนี้เวลาที่เราแต้มเจิมแล้วเข้าไปใกล้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีพลังแรงที่สุดส่วนถ้าออกมาห่างแล้วกลับบ้านมาแล้วทำไมเขาคิดถึงเรา ให้เราใช้มนต์สวาทมนต์สวาทมหามนตราเนี่ยปลุกเสกจากลูกสวาทเป็นเคล็ดนะแล้วฝังแล้วก็แช่อยู่ในน้ำมันที่เป็นน้ำมันมีมวลสารครูเสน่ห์ จะทำให้จิตใจนะคิดถึงเรา เราสามารถพกไว้ใกล้ตัวเป็นเสน่ห์กับคนทั่วไปถ้าเราเป็นโสดใช่ไหม แต่ถ้าเรามีคู่อยู่แล้วหรือเรามีเป้าหมายคนนี้อยากให้คิดถึงเป็นพิเศษก่อนนอนเอาวางไว้ใต้หมอนนึกถึงหน้าเขาให้ชัด ว่าเขานี่แหละเป็นเป้าหมายและที่อยากให้คิดถึงเราแล้วว่าไงต่อพอได้มาเจอเราแต้ม สีผึ้งพรายเสพกามตลับนี้เข้าไป แล้วก็พกพาไปด้วยดังนั้นคู่นี้จึงเป็นคู่ที่ จะเจอกับการเสพกามสวาทเนี่ยแน่นอนดังนั้นใครที่เน้นเลยนะ อยากมีเสน่ห์แล้วเอาแบบระดับแรงสุดเลย แรงสุดเลยแล้วก็ใช้แล้วเนี่ยสามารถที่จะ ได้ใจแล้วก็มีเสน่ห์แรงคนโสดเสน่ห์แรงคนที่มีคู่หรือมีเป้าหมายอยู่แล้วก็จะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาเสพกามสวาทชุดนี้แรงมาก